สวัสดีครับเราให้ดูพลอยบุษราคัมเม็ดรวงข้าว สี บุตร น้ำทองนะครับ บุตรน้ำ เขียวเหลืองเข้มนะครับ เหลืองเข้ม น้ำทองเข้ม หรือออกไปทางสี เหลืองขมิ้นนะครับขมิ้น ขมิ้นแก่นะครับ ชุดนี้ก็สวยนะครับ จะทำเครื่องประดับได้หลายอย่างนะครับเป็นสังวาลเป็นจี้เป็นต่างหู เป็นแหวนเป็นสร้อยคอได้ทั้งหมดนะ แบ่งขายนะครับไม่ต้องซื้อหมดกล่องก็ได้ครับต้องการกี่เม็ดก็ สั่งได้นะครับ เป็นพลอยบุษราคัมเก่า ตอนนี้เม็ดเล็กๆจะหาช่างเจียระไนก็หายากครับเก็บไว้ สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง นะครับกล่องนี้ก็สวยนะครับน้ำเข้มนะครับ